สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขายที่ดิน บาสพาลุยนะครับ แปลงนี้ผมพามาดูที่สวยๆนะครับ อยู่ที่บ้านหนองฟ้านะครับตำบลโคกสว่างนะครับอำเภอพนมไพรนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แปลงนี้ทำไมผมบอกว่ามันสวยนะฮะนี่ดูบรรยากาศก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศภายนอกก่อน ด้านหน้าติดแม่น้ำติดหนองน้ำสาธารณะนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำ <coughs> ไฟ น้ำไฟฟ้าดึงถึงนะครับนี่นะฮะนี่ ที่สองแปลงนะครับสองแปลงติดกันนี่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 ด้านนี้นะครับ มันมีสองโฉนดนะครับโฉนดแรก1ไร่32ตารางวาโฉนดที่สอง1ไร่41ตารางวานะครับ มีสองโฉนดนะฮะมีสองโฉนด แต่ติดกันแบบนี้นะฮะยาวไปถึงนู้นต้นไม้นะครับ คือเราจะแบ่งขายนะครับโฉนดละ 250,000 บาท เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ นี่ด้านหลังผมเนี่ยสวยนะครับ แปลงนี้เหมาะสร้างบ้านนะครับ รีสอร์ทก็ได้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ใกล้หมู่บ้านนะครับ นี่ใกล้หมู่บ้าน ใกล้โรงเรียนนะครับ <coughs> นี่ถนนเส้นหลักตรงนี้เป็นถนนหลวงชนบทเห็นไหมฮะรถวิ่งอยู่เห็นไหมฮะเป็นถนนหลวงชนบทอำเภอพนมไพรไปอำเภอพลทราย ทางนี้จะไปทางเทศบาลโพชัยนะครับ แปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอพนมไพรเนี่ย7 กิโลนะครับ แต่เป็นแปลงที่บรรยากาศดีเหมาะทำบ้านนะฮะด้านหน้าเป็นหนองน้ำสาธารณะนะครับนี่นี่นี่มาไปแล้วเข้ามาดูแปลงนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะผมดูคร่าวๆเนี่ย ผมกล่าวว่าโฉนด1ไร่31ตารางวา กับอีกหนึ่งโฉนด1ไร่41ตารางวาเนี่ย ผมว่าแต่ละแปลงมันจะหน้ากว้างแค่10เมตรนะครับสองแปลงนี่รวมกันก็ประมาณ21ประมาณ20เมตร ไม่เกินนี้นะ ผมดูติดถนนสาธารณะเห็นไหมฮะ <coughs> นี่ อนาคตเขาจะทำเป็นคอนกรีตอ้อมหนองน้ำแล้วก็เดินออกกำลังกายนะฮะ มีน้ำไฟฟ้าพร้อมนะครับนี่ เห็นไหมฮะด้านข้างก็เป็นบ้านเรือนคนนะครับ ที่ไม่เปลี่ยวนะครับนี่เห็นไหม ที่สวยนะครับ ผมดูระดับ <coughs> พื้นที่นี่คือ ถมก็ถมไม่เยอะหรอกครับ ถมก็ประมาณ เต็มที่ก็ประมาณ เอาง่ายค่าถมก็ประมาณ 4-5 หมื่นนะครับ ถ้าถมเต็มให้สวยๆนะครับ แต่แถวนี้บ่อดินเยอะไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องถมนะครับ นี่เขามาเบิก ต้นไม้เล็กๆออกไปหมดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ผมว่ากึ่งกลางระหว่างที่สองแปลงนี่น่าจะเป็นต้นไม้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาโดรนบินเบื้องต้นนะครับ ถ้า ใครมีกำลังซื้อโฉนดหนึ่งเราก็ซื้อไปเลย 250,000นะฮะ250,000 บาทนะครับ อีก1ไร่41ตารางวาแล้วก็ขาย 250,000 บาทเท่ากัน ตัวหนึ่ง1ไร่32ตัวหนึ่ง1ไร่41นะฮะ โอเค แปลงนี้ก็ดูไม่ยากมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ บรรยากาศสวย นะครับ เหมาะสร้างบ้าน <coughs> เหมาะสร้างบ้านนะฮะ ทำรีสอร์ทนะฮะ ก็ไม่ไกลจากตัวบ้านมากนัก ผมว่าทำเลเนี่ย มันติดแม่น้ำนะฮะมันหายากนะครับ แบบนี้สวยนะฮะคือจอดรถจอดลาทำบ้าน ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ ผมแนะนำเลยนะฮะขายยกแปลงก็ 500,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ไม่เยอะนะครับ แปลงนี้เป็นครุฑแดง โอเค ถ้าใครชอบ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เบอร์โทรผม 091 015 1179 เบอร์นี้ดูไม่ยากนะฮะ เดี๋ยวเอาโดรนบิน เบื้องต้นนะฮะ โอเค ไอหน่อยฝากจบคลิปนะฮะ <coughs> บรรยากาศเปลี่ยนนะฮะขอโทษที ฝากจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็ มาดูนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย